และเมื่อประชานิยมที่สนองความต้องการอันแท้จริงของประชาชนถูกโจมตีมาโดยตลอดวันนี้ได้ตกเป็นจำเลยอย่างเป็นทางการแล้วว่าเป็นการสร้างวิกฤตทางการเมืองให้ประเทศหากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าทุกพรรคจะต้องตัดประชานิยมทิ้งทั้งหมดและนำมาหาเสียงไม่ได้เช่นกันนะคะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์เมนูข้อมูล เรื่องต้องไม่สู้กันที่นโยบาย แล้ววันนี้ปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งอันเป็นข้อเรียกร้องของกปปส.ภายใต้บัญชาการของสุเทพเทือกสุบรรณอันนำมาซึ่งความวุ่นวายในประเทศยืดยาวมาครบหกเดือน จนเศรษฐกิจประเทศค่อยๆยับเยินไปทีละจุดสองจุด ใกล้วิกฤตเข้ามาทุกทีในขณะนี้เริ่มมีความชัดเจนแล้วในบางส่วนว่าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งคือจะทำอะไร หลังอ่านความเป็นไปทางการเมืองแล้วพลิกท่าทีทางการเมืองจากที่ยืนด่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรโทษรัฐบาลรักษาการเรียกร้องให้รับผิดชอบในความยุ่งยากที่เกิดขึ้นกับประเทศมายาวนานมาเป็นขอโอกาสเล่นบทผู้นำการขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาประเทศด้วยการยอมรับว่าส่วนหนึ่งตัวเองมีส่วนในการสร้าง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแบบประเด็นออกมาให้เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องไม่มีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปคือต้องไม่มีนโยบายประชานิยมมาใช้ในการหาเสียง ประชานิยมที่ถูกโจมตีมาตลอดวันนี้เป็นจำเลยอย่างเป็นทางการแล้วว่าเป็นตัวสร้างวิกฤตทางการเมืองให้ประเทศ ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นแม่งานจัดสัมมนาให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีมาพูดเรื่องสังคมไทยสังคมแห่งความซื่อตรง คุณหมอเกษมมีมุมมองที่ชัดเจนว่าการเมืองใช้นโยบายประชานิยมทำความเสียหายและเห็นผลกันอย่างชัดเจนซึ่งเรากำลังรับผลของความเสียหายนั้นอยู่ในขณะนี้ ตัวเลขที่ท่านองคมนตรีนำมาให้เห็นภาพคือตัวเลขของ ยู เอ็น ดี พี ที่พบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยมีดัชนีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อยู่ที่อันดับ แปดสิบสี่ ของโลก คนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรมากเป็นอันดับ เจ็ด ของโลก ประเทศไทยมีคดีฆาตกรรมมากเป็นอันดับ สิบสอง ของโลก นำเข้ายาฆ่าหญ้ามากเป็นอันดับ สี่ ของโลก นำเข้ายาฆ่าแมลงเป็นอันดับ ห้า ของโลก คนไทย ส มสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรวจพบสารเคมีปนเปื้อนในกระแสเลือดในระดับสูง คนไทยที่มีฐานะร่ำรวย สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครองที่ดิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ ประเทศไทยมีเพียง สิบเอ็ด ตระกูลที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ ประเทศไทยใช้งบประมาณด้านการศึกษามากเป็นอันดับสองของโลก คุณภาพการศึกษาของไทยอยู่ในอันดับที่ แปดสิบแปด ของโลก และอันดับ แปด ของอาเซียน เป็นตัวเลขที่ชี้ให้เห็นความย่ำแย่ของคนไทย ที่คุณหมอเกษมสรุปว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นทศวรรษแห่งความมืดมนของประเทศไทย สาเหตุความมืดมนของประเทศไทยเกิดจากการเมืองเป็นประชานิยม สื่อมอมเมาประชาชน แต่เรื่องโลภโกรธหลง ส่งผลให้ไทยกลายเป็นผู้ป่วยในอาเซียน ย้ำพลิกฟื้นประเทศทุกคนต้องช่วยกัน คือข้อสรุปของหมอเกษม แนวโน้มที่ประชานิยมเป็นนโยบายต้องห้ามเอามาหาเสียงไม่ได้นี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย ก่อนหน้านั้นปัญหาของพรรคการเมืองหรือของนักการเมืองไทยคือ ไม่ได้แข่งขันกันด้วยนโยบายอย่างแท้จริง คิดนโยบายขึ้นมาแบบกว้างๆ พอได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ทำนโยบายนั้นให้เป็นจริง เป็นการหาเสียงแบบดีแต่พูด พอทำงานจริงก็ได้แค่เดินตามแผนที่ข้าราชการร่างไว้ให้ ซึ่งไม่เป็นโลเป็นพาย แก้ปัญหาให้กับชาวบ้านไม่ได้ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อทักษิณชินวัตรจัดการแบบคิดใหม่ทำใหม่ สำรวจความต้องการของประชาชนอย่างจริงจัง จากนั้นแปลความต้องการนั้นมาเป็นนโยบายที่เป็นรูปธรรมนำไปหาเสียง เมื่อเป็นรัฐบาลก็ขับเคลื่อนนโยบายนั้นให้เป็นผลงาน จนเปลี่ยนแปลงภาพการทำงานของนักการเมืองใหม่ แทนที่จะได้แค่เดินตามข้าราชการ มากำหนดงานให้ข้าราชการ ซึ่งเป็นนกลไกของรัฐธรรม เป้าหมายเพื่อสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งประสบความสำเร็จสูงยิ่ง ประชาชนขานรับกันทั่วประเทศ จนเป็นมิติใหม่ทางการเมือง ทักษิณชินวัตรถูกโจมตีอย่างหนักว่าใช้ประชานิยมมาซื้อคะแนนเสียง ทั้งที่เป็นความต้องการของประชาชน และประชานิยมกลายเป็นเครื่องมือผูกขาดชัยชนะการเลือกตั้ง เพราะประชาชนชอบใจที่พูดแล้วทำได้ตามที่พูด ตอบสนองความต้องการได้ตรงเป้า ครั้งหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์พลิกเกมขึ้นมามีอำนาจได้ ทั้งที่พ่ายแพ้การเลือกตั้ง ยังเร่งสร้างงานแบบประชานิยม เพื่อหวังสร้างคะแนนนิยม เพียงแต่ว่าประชาชนยังเชื่อทักษิณชินวัตรมากกว่า ประชานิยมจึงยังเป็นของทักษิณที่นำสู่ชัยชนะการเลือกตั้ง หาเสียงเลือกตั้งแต่ละครั้ง แม้พรรคอื่นจะคิดประชานิยมขึ้นมาแข่งขันกัน ไม่ยกเว้นพรรคใดทั้งสิ้น แต่ความแตกต่างอยู่ที่คิดแล้วทำได้ พรรคของทักษิณยังครองใจประชาชนด้วยประชานิยมมาต่อเนื่องและน่าจะต่อไป วันนี้ประชานิยมที่สนองความต้องการที่แท้จริงของประชาชน กลายเป็นผู้ร้ายไปแล้วที่จะต้องขจัด ความต้องการของประชาชนเป็นสิ่งที่ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง คือทุกพรรคจะต้องตัดทิ้งเอามาหาเสียงไม่ได้ ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าพรรคการเมืองที่อาสาเข้ามาบริหารประเทศ จะมาทำอะไรให้ จะมาสร้างผลงานอะไรเพื่อสนองความต้องการประชาชน